สวัสดีครับ พบกับผมนนท์จาก CCP Premium Car อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Mercedes-Benz A สองร้อย AMG Dynamic นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งไปแล้วเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเลยเขายังมี warranty ถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผม คันนี้สภาพสวยมาก รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีกอไมล์แน่นอน ไมล์แท้นะครับ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูสภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้กันเริ่มจากห้องเครื่องก่อนเลย นี่นะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร เทอร์โบ พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จี ดี ซี ที นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า ศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ เก้า วิเท่านั้น อัตราสิ้นเปลืองเพียง สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับผม ถึงแม้ว่าเครื่องเขาจะเล็กแบบนี้นะครับ แต่เขาขับสนุกและแรงมากๆ และก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยครับผม ไปดูในส่วนของด้านหน้าต่อเลยนะครับ นี่กันชนหน้าเขาจะเป็นกันชน เอ เอ็ม จี แล้วก็มีรูอากาศตรงนี้ด้วย ด้านล่างเขาก็จะมีลิ้นสีเงิน และกันชนหน้ายังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก สี่ จุด กระจังหน้า Diamond Grille นะครับ พร้อมโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ตรงกลาง ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี High Performance นะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ล้อ เอ เอ็ม จี ลายดาว ห้า ก้านคู่ สี ทูโทน ปัดเงา ยางคันนี้ปลายปี ยี่สิบ นะครับ ขับได้อีกยาวๆเลย กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจทรงแบบนี้ เป็นกุญแจ Keyless Go แล้วนะครับ สามารถแตะจับเปิดแตะล็อกได้เลย มาดูในส่วนของด้านหลังรถกันบ้าง ไฟท้ายของเขาจะเป็น Full แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นรูปตัว Y สวยๆแบบนี้เลย ทำให้รถมันดูกว้างขวางมากขึ้นนะครับ นี่ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วย นี่ดึงตรงนี้ ชูแดบ ชูแดบ นี่สามารถพับเบาะได้ง่ายๆ ดึงแค่ตรงนี้เท่านั้น นี่เลย ด้านล่างของเขา นี่นะฮะ ด้านล่างของเขาก็จะมีที่เติมลมยางฉุกเฉิน แล้วก็มีที่ลากจูงรถนั่นเองนะครับ กันชนหลังจะเป็นทรง เอ เอ็ม จี แบบนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยอีก สี่ จุด แล้วก็มาพร้อมกับปลายท่อคู่ ท่อจริงของเขาจะอยู่ด้านล่างขวา ถ้าหมุนลงไปก็จะเห็นเลย ต่อไปมาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของเขาก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เบาะจะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายตัดกับสีแดงนั่นเอง แล้วก็คอนโซลเขาก็จะเป็นอ่าหนังรูๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับ trim สีเงินสวยๆนี้เลย ภายในก็จะมีไฟ Ambient Light ด้วย สามารถเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วก็จอของเขาจะเป็นจอคู่ยาวๆแบบนี้เลย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ทรงท้ายตัด นี่มันก็มีที่ใส่ของ แนะนำว่าถ้าสนใจรถคันนี้เข้ามาดูเองเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับให้นั่งสบายที่สุดนะครับผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ อ่าเบาะเป็นไฟฟ้านะฮะ ทั้งคนขับและคนนั่งเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าพร้อม memory set อีกสามตำแหน่ง อันนี้ผมปรับให้นั่งสบายที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูด้านหลังครับว่าจะนั่งสบายหรือเปล่า ถือว่าไม่เล็กนะครับผมนั่งได้อยู่ครับสบายๆเลย ถ้าคนขับสูง ร้อยเจ็ดสิบ คนนั่งสูง ร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่ายังไปได้นะครับผมสำหรับ A-Class คันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Mercedes-Benz A สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ CCP Premium Car เลยครับ หรือว่าจะโทรมาจองไว้ก่อน หรือโทรมาสอบถาม หรือโทรมานัดเข้ามาดูรถก็ได้ ชอบถูกใจจะมาดูรถไปทดลองขับก็ได้นะครับ ยินดีนะครับผมรับประกันเลยรถคันนี้ไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอน และที่สำคัญเลยเขายังมีวารันตีด้วยถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ